แม่เป็ดคอยสอนเป็ดน้อย อดทนรอคอย ต้องฝึกฝนไว้ บัดดี้ฟังแล้วส่ายหน้า ไม่ชอบรอช้า เป็ดรอไม่ไหว รอสักครู่นะคะ ช้าจังเลย วันหนึ่งนึกเบื่อขึ้นมา มองซ้ายมองขวา หาของเล่นใหม่ เป็ดน้อยอยากทำไอติม ได้เล่นได้ชิม คงหายเบื่อได้ แม่เป็ดบอกบัดดี้ว่าต้องใช้เวลารอได้ใช่ไหม เป็ดน้อยไม่ฟังให้ดี ไอติมแค่นี้คงไม่เท่าไร แม่เป็ดผสมน้ำหวาน เป็ดน้อยหน้าบาน ตื่นเต้นดีใจ น้ำหวานใส่ลงช่องนี้ ปักไม้หนึ่งที เป็นอันใช้ได้ เสร็จแล้วใส่ตู้เย็นจ้ะ ต้องรอก่อนนะ รอได้ใช่ไหม ต้องแช่ให้ไอติมแข็งตัวก่อนนะจ๊ะ รออีกแล้วเหรอ ผ่านไปไม่กี่นาที เป็ดน้อยเซาซี อยากกินไวๆ แม่เป็ดบอกว่าต้องรอ บัดดี้หน้างอจะกินให้ได้ บัดดี้รอไม่ไหวแล้วจ้ะแม่เป็ดจ๋า รอก่อนนะจ๊ะ โครม เปิดตู้เย็นไม่รอรี จะกินเดี๋ยวนี้ เป็ดรอไม่ไหว ไอติมยังไม่แข็งดี หกใส่ทันที กระจัดกระจาย <laughs> ไอติมหกหมดเลย เจ็บตรงไหนไหมจ๊ะเป็ดน้อย เป็ดน้อยเสียใจร้องจ้า อดแล้วสินะ ไอติมแท่งใหญ่ แม่เป็ดทั้งปลอบทั้งสอนที่ให้รอก่อน เป็ดจำได้ไหม ไว้ลองทำกันใหม่อีกรอบนะจ๊ะ ครับแม่เป็ด รอได้จึงเกิดผลดี ไว้วันพรุ่งนี้ลองดูกันใหม่ เป็ดน้อยเข้าใจทันที รอคอยคำนี้ต้องฝึกฝนไว้ ต่อไปนี้หากต้องรอ เป็ดน้อยพูดจ้อ รอไหวรอไหว เป็ดน้อยบัดดี้ไม่ชอบรอ